คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับยายแต้วครัวคำโตโตอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีถนอมถั่วงอก หรือว่าวิธีเก็บถั่วงอกเอาไว้ทานได้หลายๆอาทิตย์มาฝากทุกๆท่านค่ะ วิธีทำก็แสนง่ายมากๆเลยนะคะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยายแต้วค่ะ ค่ะพอเราซื้อถั่วงอกมาแล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ซาวล้างเบาๆแบบนี้นะคะ ก็ระวังถั่วงอกจะช้ำด้วยค่ะ ล้างสัก2ครั้งก็พอค่ะ สำหรับวิธีเลือกถั่วงอกก็อย่าเลือกเอาที่ขาวแล้วก็อวบมากเกินไปนะคะ เพราะบางทีอาจจะมีสารฟอกขาวอยู่ค่ะ สารฟอกขาวก็จะทำให้ถั่วงอกมีความขาว แล้วก็อวบอ้วนบวมออกด้านข้างค่ะ ก็จะทำให้ถั่วงอกน่าทานนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็สังเกตดีๆด้วยค่ะ สำหรับการล้างครั้งที่2ก็เก็บเอาเปลือกถั่วที่หลุดออกไม่หมดออกด้วยค่ะ และถั่วงอกส่วนที่ช้ำหรือว่าหักเป็นเศษเล็กๆก็ไม่ต้องเอานะคะ ส่วนนี้ก็คัดทิ้งไปค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาเตรียมกล่องเพื่อจะใส่ถั่วงอกค่ะ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปในกล่องพร้อมกับน้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มสายชูก็จะช่วยให้ถั่วงอกมีความกรอบแล้วก็มีความขาวนะคะ น้ำเปล่าก็กะให้ท่วมถั่วงอกนะคะ เวลาแช่ถั่วงอกในน้ำเปล่าก็ไม่ให้แน่นเกินไปค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ ก็กระจายกระจายแบบนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำแรปมาปิดไว้ค่ะ ถ้าหากมีฝากล่องก็ใช้ฝากล่องมาปิดให้สนิทเลยนะคะ ภายใน1อาทิตย์ถ้าหากเรายังไม่ทานสีน้ำที่เราแช่เปลี่ยนไปก็เปลี่ยนน้ำได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นในช่องปกติหรือว่าช่องธรรมดาค่ะ เวลาเราจะทานก็นำมาล้างอีกครั้งหนึ่ง เท่านี้เราก็จะได้ถั่วงอกที่เก็บไว้ทานได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วก็ยังมีความกรอบแล้วก็ความขาวอยู่ค่ะ สำหรับวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโต Channel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ